覚えないのは。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Ultraman BE ULTRA คลิปพรีวิวตัวละครโฉมใหม่กันบ้างดีกว่าเนาะ ก่อนหน้านี้เราก็ทำรูปแบบเดิมๆกันไป ซึ่งมันดูเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยมีการปรับปรุงคลิปพรีวิวตัวละครขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ในการทำคลิปเกมอื่นด้วย โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับตัวละคร Ultraman Suit HIKARI ครับอุลตร้าแมนฮิคารินั้นเป็นตัวละคร limited ของเกมนะครับผม โดย 1 ID จะสามารถหามันได้เพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นนะครับผม เป็นตัวละคร limited ที่ไม่มีสุ่ม ไม่มีได้มาจากอีเวนต์ แต่ 1 ID สามารถหาได้เพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้น วิธีการหาอุลตร้าแมนฮิคารินั้นจะขึ้นอยู่กับเลเวลของ player เอง โดยเลเวลของ player นั้นจะมีการแบ่งออกเป็น 6 ธีม ธีมละ 100 เลเวล รวมกันเป็น 600 เลเวล ฮิคารินั้นจะแจกฟรีสำหรับคนที่กลายเป็นเลเวล 100 แล้วเท่านั้น จึงกลายเป็นว่าฮิคาริสามารถหาได้เพียงแค่ 6 ครั้งจาก 600 เลเวล หรือว่า 100 เลเวลใน 6 ธีมนั่นเองครับผม ฮิคาริค่อนข้างหายากมากและจำกัดที่สุดแล้วมันคือ limited ที่มีจำกัดอย่างแท้จริงเลยครับผม เพราะตัวอื่นๆเดี๋ยวตู้มาก็สุ่มได้เรื่อยๆอยู่ดีนั่นเองครับ ในเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครซ้ำตัวละครซ้ำของเราจะกลายเป็นเศษชิ้นส่วน ซึ่งเศษชิ้นส่วนนี้จะใช้ในการแลกของและใช้ในการอัพ skill ของตัวละครครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการจะอัพอุลตร้าแมนฮิคาริไปจนถึงจุดสูงสุดจริงๆ ต้องเก็บเศษชิ้นส่วนของอุลตร้าแมนฮิคาริไว้ใช้ในการอัพ skill ห้ามเอาเศษชิ้นส่วนของอุลตร้าแมนฮิคาริไปใช้ในการแลกอุปกรณ์อื่นๆเด็ดขาด แต่สำหรับใครที่เผลอเอาเศษชิ้นส่วนของอุลตร้าแมนฮิคาริไปย่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีวิธีแก้เหมือนกันนะครับผมก็คือแกต้องไปเก็บตัวลูกบอลไฟนะครับผมเพื่อใช้ในการแทนอุลตร้าแมนฮิคาริซึ่งตัวของลูกบอลไฟเนี่ยสามารถหาได้จากการเล่น limiter สุ่มกาชา และเอาเศษชิ้นส่วนตัวละคร UR ไปแลกโดยจะเป็นการใช้เศษชิ้นส่วน 5 ตัวละครกับการแลกลูกบอลไฟ 1 ลูก ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุลตร้าแมนฮิคาริเนี่ยต้องไปเอาตัวลูกบอลไฟมาและใช้เศษ UR แลก 5 เท่าของตัวละครฮิคาริเลยนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบสิ้นเปลืองโคตรๆก็กลายเป็นว่าระวังเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในจุดนี้โอเคเราก็มาเริ่มที่ตัวละครอุลตร้าแมนฮิคาริกันเลยดีกว่า status ของอุลตร้าแมนฮิคารินั้นค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครใหม่ๆในปัจจุบันเนื่องจากว่าอุลตร้าแมนฮิคาริเนี่ยเป็นตัวละครรุ่นแรกๆของเกมนั่นเองครับผมพลังโจมตีพื้นฐานจะอยู่ที่ 6,120 เลือด 246,000 การป้องกันธรรมดา 600 การป้องกัน skill 1,101 การโจมตีประเภทปกติ หรือว่าการโจมตีกายภาพ เวลาในการโจมตีต่อ 1 รอบ 2 วินาทีระยะโจมตีอยู่ที่ 1.8 หรือว่าเป็นตัวโจมตีระยะประชิด ความเร็วในการเคลื่อนที่ 2.1 อัตราคิอยู่ที่ 15% และ damage คิอยู่ที่ 120%นั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นความสามารถของอุลตร้าแมนฮิคาริ การโจมตีปกติของฮิคารินั้นจะเป็นการโจมตี 1 ฮิตต่อ 1 รอบ และเสียเวลา 2 วินาทีในการโจมตีใหม่ ซึ่งค่อนข้างช้าอยู่พอสมควร skill leader ของฮิคาริก็คือเพิ่มพลังในการโจมตีให้กับทุกตัวละครในทีม 12% skill leader ของฮิคารินั้นจะเป็น skill leader พื้นฐานนะครับผมที่ตัวละครอื่นๆก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้ฮิคาริเป็น leader ก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็น Passive Skill Passive Skill ของฮิคาริก็คือการโจมตีทะลุเกราะป้องกันปกติ และเกราะป้องกัน skill หรือว่าเป็นการโจมตีทะลุเกราะป้องกันทุกชนิดของเกมนั่นเองครับ เพราะว่าในเกมก็มีเกราะป้องกันอยู่เพียงแค่ 2 ชนิดนี้เท่านั้น ซึ่งจะเป็นการโจมตีทะลุเกราะป้องกัน 20%นะครับผมก็แปลว่า damage เราโจมตี 100 เราก็จะเข้า 20 นั่นเองครับ ก็ดีกว่าไม่เข้าเลยนะครับผมในจุดนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับต่อสู้กับพวกที่มีเกราะนั่นเอง ต่อไปจะเป็น Active Skill หรือว่า skill ท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนฮิคาริจะมีชื่อว่า Night Blade โดยจะเป็นคนละชื่อกันกับตัวของโทคุนะครับผมโทคุเนี่ยจะมีชื่อว่า Night Beam Blade แต่ว่าตัวนี้จะตัดคำว่า Beam ออกไปนั่นเองครับผมเนื่องจากว่าตัวดาบมันเนี่ยไม่ใช่ beam เลยนั่นเองครับผมท่าไม้ตายจะเป็นการฟันออกไปด้านหน้าจำนวนทั้งหมด 3 ฮิตด้วยกัน ฮิตละ 910.8 ถึง 937.2%ของตัว damage โจมตีพื้นฐาน ซึ่งถือว่าแรงมากเลยครับผม ถ้าเกิดว่าโดนครบทั้ง 3 ฮิตนะครับผม ในตอนที่ฟันศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นกระเด็นออกไปด้านหน้าด้วย ในกรณีที่ศัตรูมันไม่ใช่ raid boss นะครับผม มันปลิวออกไปด้านหน้าอย่างแน่นอนครับผม ระยะเวลาในการชาร์จท่าไม้ตายอยู่ที่ 12 วินาที และเวลาในการใช้ท่าไม้ตายอยู่ที่ 0 วินาที หรือคือเต็ม 12 แล้วสามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่มีการตั้งท่าอะไรเลย ซึ่งระยะเวลา 12 วินาที ถือว่าเป็นระยะเวลาพื้นฐานของตัวละครเริ่มต้นเกมนั่นเองครับผม ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ของอุลตร้าแมนฮิคาริ อุปกรณ์ของฮิคารินั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถหาได้จากตู้สุ่มนะครับผม ตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์ของมันจะไม่ใช่ limited ซึ่งแตกต่างกับตัวละครมาก ตัวละคร limited แต่อุปกรณ์ไม่ได้ limited นะครับผมสามารถหาได้ทั่วไปในการสุ่มกาชา ซึ่งจะสุ่มตู้แบบว่าเสียเพชร หรือว่าจะสุ่มตู้เงินก็ได้นะครับผมออกทั้ง 2 แบบเลยนั่นเองครับ ตัวของอุปกรณ์ถ้าเกิดว่าติดครบทั้งหมด 6 ชิ้น จะทำการเจาะเกราะเพิ่มอีก 10%แล้วถ้าเกิดว่ารวมกับ passive ที่เป็นความสามารถในการโจมตีเจาะเกราะอีก 20%จะกลายเป็น 30%ทันที ฮิคาริเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีทะลุเกราะหรือว่าโจมตีเจาะเกราะศัตรูที่แรงที่สุดในเกมนะครับ จุดเด่นของอุลตร้าแมนฮิคาริก็คือการโจมตีปกติของมันเนี่ยจะได้ผลมาจากตัวของ passive ก็คือการโจมตีทะลุเกราะ ซึ่งสามารถที่จะทะลุเกราะได้ทุกชนิดของเกม ท่าไม้ตายของฮิคาริก็โจมตีทะลุเกราะด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าไม่ตายในเกมมันก็ทะลุเกราะอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของท่าไม้ตายนั้นถ้าเกิดว่าโจมตีโดนทั้งหมด 3 ฮิตด้วยกัน damage ต่ำสุดจะอยู่ที่ 2,832.4 ถึง 2,811.6% ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับผมสำหรับตัวละครที่เป็นตัวรุ่นแรกของเกม damage มันสูงยิ่งกว่าตัวละครในปัจจุบันซะอีกนะครับผมว่าแต่ถ้าไม่ตายมันโดนครบทั้ง 3 ฮิตนะครับจุดเด่นอย่างสุดท้ายของฮิคาริก็คือความสามารถในการผลักศัตรูออกไปด้านหน้า ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการลงเล่นอีเวนต์ในการอัพ rank ดาวอุปกรณ์และอัพ rank ดาวตัวละครได้ รวมไปถึงยังสามารถที่จะลงเล่นอีเวนต์ในการตบ raid boss เฉพาะตัวหนึ่งตามรูปเลยครับผม raid boss ตัวนี้จะมีชื่อว่า Alien X Blade ซึ่งก็จะมีต้นแบบมาจากสัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมนแจ็กซ์นั่นเองครับ ซึ่ง raid boss ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถก็คือเกราะมันหนาโคตรๆครับผม ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครปกติไปต่อสู้เนี่ย damage จะเข้าเพียงแค่ 1 เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเอาฮิคาริไปเนี่ย damage จะเข้ามากกว่านั้นครับ เนื่องจากว่าฮิคาริโจมตีเจาะเกราะมันได้นั่นเอง ใครที่จะลงเล่น raid boss ตัวนี้เนี่ยต้องมีความสามารถในการเจาะเกราะ หรือว่าต้องใช้ท่าไม้ตายในการฆ่ามันอย่างเดียวเท่านั้น เหตุผลที่ทีมงานได้มีการแจกฮิคาริให้กับเราในตอนที่เราเข้าสู่เลเวล 100 เนี่ย ก็เพื่อให้เราเนี่ยนำฮิคาริมาใช้งานในการต่อสู้กับ X-Base นั่นเองครับผม เนื่องจากว่า X-Base ไม่มีใครตีมันเข้าได้ ถ้าจะตีต้องใช้ท่าไม้ตายอย่างเดียวเท่านั้นเลย ซึ่งต้องวน loop ถ้าไม่ตายตั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็น player ที่เล่นมานานแล้วตัวละครมัน full แล้วเนี่ย ก็ยิงไม่กี่ครั้งมันก็ตายเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น player ที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ ตัวละครยังไม่ full เลยเนี่ย น่าจะฆ่า raid boss ตัวนี้นาน 1 นาทีอย่างแน่นอนเลยนะครับผม ทีมงานก็เลยจงใจแจกฮิคาริให้กับเราเพื่อให้เราเนี่ยใช้งานมันในการต่อสู้กับ X-Base นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราจะเอาฮิคาริไปใช้งานในการต่อสู้อย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าห้ามลงเล่น PVP เด็ดขาด เนื่องจากว่าฮิคาริเนี่ยเลือดน้อยเกราะป้องกันต่ำมีดีเพียงแค่การเจาะเกราะเท่านั้น ถ้าไม่ตายออก 12 วินาที ตัวละครอื่นๆในปัจจุบันเขารอกันอยู่ที่ 4.6 วินาทีนะครับฮิคาริถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการเจาะเกราะอาเดตกับดิลเลอร์ได้ก็จริง หรือว่าเจาะเกราะตัวอื่นๆได้ก็จริง แต่ว่าถ้าไม่ตายมันออกช้าเกินไปจนทำให้คนอื่นฆ่ามันได้ ถ้าเกิดว่าเอาไปต่อสู้กับอาเดตเผื่อมีคนคิดว่าเฮ้ยต้องไปฆ่าอาเดตอาเดตเกราะมันหนา จะเอาตัวนี้ไปเจาะเกราะมัน 4.6 วิแรกแกจะโดนอาเดตฆ่าตายก่อนเลยครับ แกจะไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายด้วยซ้ำเว้ย ถ้าเกิดว่าต้องการจะเอาฮิคาริไปใช้งานในการต่อสู้ PVP จริงๆนะครับผม ต้องอัพฮิคาริจนถึงจุดสูงสุด รวมไปถึงอุปกรณ์ก็ต้องอัพจนถึงจุดสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันก็คือ SUR แล้วก็ต้องมีทีมที่ดี โดยจัดให้ฮิคารินั้นอยู่ด้านหลังสุดของทีมนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งการจัดทีมของฮิคารินะครับผม ฮิคาริเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวต่อสู้ระยะประชิดยืนแนวหน้า แต่ปัญหาคือตัวมันบาง ถ้าเกิดว่าให้ฮิคาริไปยืนอยู่แนวหน้าไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายอย่างแน่นอนมันตายก่อนชัวร์ๆครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาฮิคาริไปใช้งานจริง ๆ ต้องเอาฮิคาริไปไว้ด้านหลังสุดของทีม เพื่อให้คนแนวหน้าเนี่ยรับตีนไปก่อนจนฮิคาริสามารถใช้ถ้าไม่ตายได้ นั่นถึงจะเป็นทีของฮิคารินั่นเองครับผม ก็นี่จะเป็นเพียงแค่รูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาฮิคาริไปใช้งาน PVP จริงๆ แต่โดยส่วนตัวพี่ไม่แนะนำอย่างถึงที่สุด เอาไปต่อสู้กับ raid boss ลง clan ต่อสู้ story mode limiter อะไรพวกนี้ถือว่าได้แต่ห้ามลงเล่น PVP เพราะมันเปลืองเกินไป แล้วมันก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่ดีกว่าฮิคารินั่นเองครับ การจัดทีมไม่ต้องเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าเราเนี่ยต้องการให้ฮิคาริสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้ก็พอแล้ว โดยจุดนี้เนี่ยจะเป็นการเอาแท้งแนวหน้า 3 ตัวได้แก่ดิลเลอร์มีความสามารถในการที่จะสร้างเกราะป้องกันพร้อมกับทำ stun ศัตรูได้ซีโร่ไชนิ่งมีความสามารถในการสร้างเกราะป้องกันลบล้าง debuff อีกทั้งยังมีความสามารถในการ heal อีกด้วยเลโอแอนแอสตาจุดเด่นคือมันมี 2 ตัวละครทำให้การฟอร์มทีมนั้นกลายเป็น 6 คนไม่ใช่ 5 คนนั่นเอง ต่อมาก็คือแนวหลัง แนวหลังได้แก่ตัวของฮิคาริตามที่บอกไปว่าให้ฮิคาริไปอยู่แนวหลัง เพื่อให้สามารถที่จะมีเวลาในการชาร์จถ้าไม่ตายเท่านั้นเองครับผม ในส่วนตัวละครแนวหลังอีกตัวหนึ่งก็ได้แก่ตัวของ Evil Tiga เพื่อใช้ในการแช่แข็งศัตรูในการสกัดกั้น เอาไว้ให้ศัตรูไม่สามารถที่จะมาโจมตีได้เพราะโดนขัดแข้งขัดขาก่อน อีกทั้งศัตรูตอนที่ถูกแช่แข็งฮิคาริก็จะชาร์จถ้าไม่ตายเสร็จพอดีเป๊ะทำให้สามารถฟัน 3 ฮิตได้อย่างแน่นอน 100% นั่นเองครับผม ตามที่บอกไปว่านี่เป็นเพียงแค่ไกด์ให้ดูนะครับ เราสามารถที่จะจัดทีมแล้วแต่เราได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เอาฮิคาริไว้แนวหลังแล้วหาตัวสกัดกั้นสักตัวหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ในจุดนี้ก็แล้วแต่คนเล่นแล้วแต่กำลัง ID ของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกัน ถึงจะบอกว่านำฮิคาริไปไว้ด้านหลังของทีม แต่เจ้าตัวเป็นตัวต่อสู้ระยะประชิด เจ้าตัวจะเดินขึ้นมาด้านหน้าอย่างแน่นอนครับผม แค่ว่าให้ตัวของฮิคาริเนี่ยไม่โดนโจมตีและถูกเล็งเป้าจากตัวละครแนวหน้าในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ แล้วที่เหลือเนี่ยจะอยู่ที่ความฉลาดของบอทฝั่งตรงข้ามครับผมว่าบอทฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำการเล็งฮิคาริที่เดินขึ้นแนวหน้ามาหรือเปล่า ถ้าเล็งเราก็ถือว่าซวย แต่ถ้าไม่เล็งเราก็ถือว่าดวงดีนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะจากลาเหมือนเดิมครับผม เราจะมีการเอาตัวละครตัวนี้ไปใช้ในการลงเล่น PVP ให้ดู แล้วดูผลกันเอาเองแล้วกันว่ามัน work หรือมันไม่ work อนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
スタート。
スタート。
っても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。